พูดถึงเคสที่2นะครับ เคสที่2ก็เพิ่งไม่นานมานี้เองนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เป็นผู้ป่วยชายไทยนะครับ อายุ 81 ปีแล้วนะครับ ซึ่งเคสนี้นะครับเป็นเคสที่ถามว่าเป็นทางด้านเส้นเลือดหัวใจนะครับ เส้นเลือดใหญ่นะครับ ที่เรียกว่า aortic นะครับ แตกครับปกติเส้นเลือดไม่ได้แตกง่ายๆนะครับ ซึ่งท่านก็คือมีประวัติในการที่ดูดบุหรี่มายาวนานนะ 40-50 ปี ตั้งแต่ตอนวัยหนุ่มและกลางคนเนาะ แล้วก็มีความเครียดนะครับ แต่ก็ไม่ได้ดื่มเหล้านะครับ แค่ปัจจัยแค่นี้นะครับทำให้ท่านนะเส้นเลือดหัวใจแตกนะครับกระทันหัน จริงๆแล้วความเป็นความตาย 50-50 นะที่โรงพยาบาลนะฮะที่โรงพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็รักษารอดชีวิตมาได้ครับ ทีนี้การฟื้นฟูนะครับ หัวใจจะต้องเต้นแรงไม่ได้นะครับทำงานหนักไม่ได้ เพราะตัวที่ซ่อมแซมไปใส่หลอดเลือดเทียมนะครับ ซึ่งเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ใหญ่เข้านิ้วโป้งเรานี่นะครับปกติเราจะเจอเส้นเลือดหัวใจตีบเนาะ เส้นเลือดหัวใจอุดตันนะจะทำบายพาสหรือว่าจะทำ CABG อะไรต่างๆแล้วแต่นะครับ แต่เคสนี้ครับ แตกใส่หลอดเลือดเทียมนะครับ เคสนี้การฟื้นฟูของเราใช้เวลา 1 เดือนเท่านั้นนะครับ ที่สามารถที่จะกลับมา ช่วยเหลือตัวเอง เดิน ด้วยตัวเองนะครับ โดยมีคนดูแลอยู่ใกล้ๆอย่างประคอง ซึ่งโปรแกรมของเราทำอย่างระมัดระวังครับ สัญญาณชีพนะครับ ทุกวินาทีทุกนาทีนะครับมอนิเตอร์กันแบบเหมือนคนไข้ ICU กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็ค่อยๆแบบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนสามารถตอนนี้ก็กลับบ้าน ก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่บ้านได้อย่างดีครับ ก็ถือว่าเป็นเคสที่ยากมากในการพยาบาลแล้วก็การกายภาพบำบัดครับ